เจริญพรญาติโยม ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นรถ ไถนา ของ โยมผู้ใหญ่เจี๊ยบ แล้วที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ก็คือญาติโยมที่มาช่วยกัน โดยเฉพาะ รถแม๊คโคร PC 200 คุมัตสึ โอ้โห ไม่ธรรมดา วันนี้จะมาปรับพื้นที่ เพื่อให้ สถานที่นี้รองรับ นี่ การเดินทางมาของคณะกฐินสามัคคี นำโดยโยมคุณครูตนินชุนราชพันธ์ แล้วก็ โยมแม่จิมริมแล้วก็โยม ผู้ใหญ่สมภารแล้วก็ท่านรองผู้ว่า มาช่วยกัน เรียกว่างานนี้ เต็มที่ นี่ ดูสำปะหลังหัวเริ่มโตแล้ว นี่ปรับดินขึ้นมา นี่ งานแบบนี้ ไม่ธรรมดา ต้องไลฟ์สดเก็บไปดูหน่อย ใครขับมาได้โยมเจี๊ยบ แม็กขับมาเหรอ แม็กไปไหน ให้กินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วมีโยมผู้ใหญ่ สนับสนุนมีโยมช่างสวัสดิ์มาช่วยกันดูแล เรียกว่างานนี้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังสำคัญเลย เดี๋ยวไปดู ถ้าไม่ย้ายต้นไม้ จะทำงานยาก พร้อมสนับสนุน แทรกเตอร์ รถไถ ทำนาน รถยังว่างอยู่ รถยังว่างอยู่ รถไถอ่ะ <laughs> กลับไม่เป็นนะ <laughs> ลองดิ ลองเข้าเข้าออกเดี๋ยวมันก็เป็นเองอ่ะ <laughs> โอ้มันแน่น มั่นคงดีนะรถใหญ่เนาะ
ตัวมีท่อแถวนี้
ใช่ใช่มีอยู่
แถวนี้
จาตบาท แก้มา ทำนาน ทำนานเอาไปเก็บที ฉันแล้วเอาไปเก็บ โอ้
เราเกลียดเฉพาะผิวมันจะน่า
ใช่ใช่ใช่ ระวังดี